จะ ขอเริ่มเลยอ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะวันนี้นะครับครูมาเป็นไม่ได้สอนเต็มรูปแบบนะครับสอนเต็มรูปแบบเดี๋ยวจะส่งคลิปไปให้หลังจากนะครับเน้นนะหลังจากเราประชุมเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมนะครับใครที่ยังไม่เข้ามาอยากชวนเพื่อนเข้ามาก็จะดีใจมากนะครับ เราจะได้ไปในแนวเดียวกันนะครับสำหรับที่นี้ให้ความร่วมมือดีกว่าเดิมหลายเท่านะครับสัปดาห์นี้เราจะเรียนปกตินะครับเออแต่สิ่ง อย่างแรกนะ เนื่องจากสัปดาห์นี้เนื้อหาเบามาก เบามากเหมือนพูดง่ายๆคือวันพรุ่งนี้หนึ่งหน้ากระดาษ หนึ่งหน้ากระดาษ หนึ่งหน้า แบบฝึกหัดวิชาเดียวง่ายมากครับสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องการพื้นฐานการหารเศษส่วนนะครับใครทำมาก่อนแล้วจะดีมากเลยแต่ใครทำยังไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ เอ่ออ่ะตอนนี้คุณครูขอให้หลายคนปิดไมค์ก่อนเนาะแต่ไม่ปิดกล้องนะปิดไมค์นะปิดไมค์นะเออนะครับเอ่อเพราะว่าเสียงมันสะท้อนเนาะบุ้ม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 เข้ามาในไมค์ครูนะครับเออก็คุณครูก็อยากจะบอกนักเรียนว่านะครับสัปดาห์นี้คุณครูขอสอนไม่ขอให้ทำแบบฝึกห้าวันเลยนะครับเพราะว่าอะไรบอกไว้ก่อนนะเพราะว่านักเรียนจะได้ ทันเนาะเราหยุดไปหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมจำได้ปะเนาะเราหยุดไปหนึ่งสัปดาห์นานมากเอออ๋อโฮมบีโบนี่ใช่ทูบไหมเนาะ ใช่ไหมครับใช่ทูบไหม ไม่รู้เออ
ผม
เออเอาทูบอยู่ตรงนี้โอเคอ่ะทันนะพบเนาะโอเคอ๋อคนละคนหน้าคล้ายกันนะครับก็คุณครูขอให้เรียนห้าวันเลยนะครับแต่ว่าทยอยทำไม่ต้องรีบแต่ว่าเท่าที่ครูคิดว่าถ้าใครใส่ใจเนี่ย ใช้เวลาทำของครูนะประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเพราะว่าแต่ละวันง่ายมากนะครับครูมีคลิปประกอบการสอนช่วยเข้าไปกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็นะครับใครมีข้อสักถามสามารถถามในไลน์ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ป ห้าทับห้าถึงทับเจ็ดได้เลยนะครับหรือใครอยากจะเข้ามาถาม เอ่อใน เอ่อ ไลน์ผลผลงานก็ได้นะครับแต่คุณครูขอรบกวนหน่อยเนาะส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะส่งรูปมาให้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วส่งรูปก็ดีแต่ขออย่าส่งเข้ามาใน ห้องเรียนนะครับส่งเข้ามาในห้องผลงานนะเพราะว่าถ้าส่งมาในห้องเรียนยังเหมือนเดิมเนาะ เมื่อครูสั่งงานไปปุ๊บมีเพื่อนส่งมาข้างล่างมันจะดันของครูขึ้นไปข้างบนข้างบนข้างบนใช่ไหมครับเพื่อนจะหาไม่เจอในห้อง เอ่อห้องเรียนนะเออก็รบกวนนะครับคุณครูขอรบกวนนักเรียน บอกผู้ปกครองหน่อยเออพ่อพ่อห้องแม่แม่ห้อง ไอห้องเรียนน่ะป ห้าทับห้าถึงทับเจ็ดอย่าเพิ่งไปส่งนะให้ไปส่งห้องของตัวเองก็คือถ้าสมมติอยู่สมมติครูอยู่ห้องทับหกครูก็จะไปส่งห้องทับหกของครู นะครับผลงานห้องทับหกของครูผลงานคณิตศาสตร์นะเออดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ครูเช็ค นะครับครูเช็ค คนที่ ส่งหน้ายี่สิบแปดพร้อมลายเซ็นผู้ปกครองใครไม่มีลายเซ็นก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เสร็จแล้วส่งมานะครับคุณครูก็ติ๊กให้แล้วนะครับเออเยี่ยมมากเยี่ยมมากว่ามีคนโชว์เลยเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าทำไมครูต้องติ๊ก เอ่อครูบอกเลยคะแนน คะแนนอาจจะมีผลเล็กน้อยนะครับแต่ครูขอ ถ้าวิชาของครูเนาะครูขอเน้นคะแนนความใส่ใจนะครับคะแนนความใส่ใจถ้านักเรียนเรียนออนไลน์ได้เทอมหน้าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นักเรียนจะสบายแต่ถ้านักเรียนเรียนออนไลน์ไม่ได้ เออเทอมหน้าจะยากมากในสายตาครูนะครับเทอมหน้าจะ มันจะทำให้นักเรียนลำบากนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะ เอ่อ เข้าใจนะครับอ่าแล้วก็นะครับฟังนะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะไม่มีเฉลยการบ้านเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วมันไม่เรียนใช่ไหมครับก็จะมีเฉลยการบ้านในวัน อาทิตย์นะตอนเย็นตั้งแต่แบบฝึกเราจะสัปดาห์นี้เราจะทำแบบฝึกตั้งแต่แบบฝึก หนึ่งจุดหนึ่งสอง หรือเรียกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั่นแหละจนถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก หรือเรียกว่า หนึ่งจุดหนึ่งหก ห้า ห้าแบบฝึกนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนถ้าใครเข้าไปดูอ่ะ โคตรง่ายครูบอกเลยขอให้ตั้งใจทำได้แน่นอนนะครับบางคนเออเหมือนมีครู พีชยาเล่าให้ครูฟังเด็กบางคนขยันมากเข้าไปทำใน Padlet คุณครูก็ส่งไปใน Padlet แล้วแต่ใครเข้าช่องทาง Padlet ไม่ถนัด นะครับ คุณครูจะส่ง เข้าไปในช่องทางของ ไลน์ นะครับ ไลน์ นะครับครูเน้นนะ ไลน์ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ป ห้าทับห้าถึงป ห้าทับเจ็ด แล้วใครที่ทำเสร็จอย่าไปส่ง สวนเข้ามาในไลน์ห้องเรียนคณิตศาสตร์ป ห้าทับห้าถึงป ห้าทับเจ็ดนะขอให้ส่งไปในในห้องผลงานเนาะเออไปในห้องผลงานครูจะดีใจมากเลยนะครับเพราะว่า งานของครูจะไม่เลื่อนนะครับ หรือใครอยากไป คุณครูคะหนูเห็นเพื่อนส่งใน ผลงานใน Padlet นะครับเออที่ครูไม่อยากให้ส่งผลงานใน Padlet เนื่องจากอ่ะฟังนะ แบบฝึกของครูมันมี อย่างน้อยๆสองหน้าเนาะ ถ้าสมมติใครไปส่งใน Padlet อ่ะ บางคนมันจะกระเด้งออก หมายถึงว่าครูยกตัวอย่างลลิตาแล้วกันลลิตามีสองหน้าลลิตาส่งหน้าแรก แต่หน้าที่สองลลิตาจะส่งเพราะ Padlet มันส่งได้ทีละหน้า เพื่อนคนอื่นมาแทรกเออ มันละมาแทรกปุ๊บ คราวนี้ หน้าของมันละกับหน้าของลลิตาจะติดกันในหน้าหนึ่งแล้วหน้าสองมันจะตรวจยากนะครับ ช่วยส่งมาในไลน์ผลงานคณิตศาสตร์แล้วกันเนาะเออมันจะง่ายนะครับของแต่ละห้องของตัวเองนะครับ แล้วถ้าคุณครูขอแรงนะครับอย่างเช่นหลังจากนี้เออ วันอาทิตย์อ่ะวันอาทิตย์คุณครูจะส่ง เฉลยการบ้านนะครับแล้วก็พร้อมกับ โฟลเดอร์รูปอ่ะเรียกว่าอัลบั้มเนาะอัลบั้มรูปในไลน์นะครับอัลบั้มรูปในไลน์ให้นักเรียนส่งหน้าล่าสุด นะครับที่เราทำเสร็จ พร้อมทั้งกรอกแบบ ตอบรับใน Google Form ให้หน่อยว่าทำเสร็จแล้วนะเออเหมือนเดิมเหมือนหน้ายี่สิบแปดที่เราทำไว้ครั้งที่แล้วครูจะได้ติดตามงานได้นะครับ แล้วก็ การบ้านที่คุณครูเฉลยไปให้ตรวจเลยนะครับ ครูส่งเฉลยไปสองชุดแล้วนะครับ ก็คือชุดที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดหก เอ้ยหนึ่งถึง หนึ่งจุด แปด เนาะเออ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุด เก้า ถึง หนึ่งจุด หนึ่งสอง นะครับตรวจตามเลยผิดไม่เป็นไรนะครับผิดใช้ปากกาแดงแก้ยิ่งดีเยี่ยมมากสำหรับคนบางคนแต่ใครผิดก็กล้าผิดก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คุณครูไปตรวจการบ้านให้เลยไม่ได้เพราะว่าเสี่ยงติดโควิดนะครับ อ้าวคุณครูขอถามนักเรียนหน่อยครับแถวบ้านใครเสี่ยงบ้างครับมีใครรู้บ้างเอ่ย ช่วยตอบหน่อย ผมผมอย่างนี้ก็ได้
มีคนติดโควิดใกล้บ้านผมเลยผมออกจากบ้านไม่ได้เลยเนี่ย
เอาคนไหนอะตอนนี้มองไม่เห็น <laughs> คนไหนชื่ออะไรครับ รายงานชื่อด้วยครับ
แล้วบอกว่าหนูค่ะพี่หนูเป็นแล้วเขาก็แทนกล้องมาทางพี่
อ๋อไม่ไม่ก็ ถ้ายังไงอย่าลืมรายงาน
มั่ว
คุณครูประจำชั้นนะครับนะ
ข้างหน้ากับตรงข้างหลังหนูติด
เหรอนักเรียนต้องระวังตัวนะครับแล้วก็รายงาน
ลมทะเล
ปห้าทับหกก็ครูพลปห้าทับเจ็ดก็ครู พิธีวันนะครับ ตอนนี้นักเรียนลอง เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบเก้าหน่อยครับ เออพร้อมไหมเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบเก้านะครับ เออ มันจะเป็นแบบฝึกที่หนึ่งจุดอะไรนะหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งอะไรเอ่ย
จุดสิบสอง
เก่งมากขอบใจมากครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เนาะมันจะยังค้างเรื่องนะครับมันจะยังค้างเรื่องการคูณเศษส่วนกับจำนวนคละอยู่นะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูคลิปอันเก่าแต่คลิปอันใหม่นะครับคลิปอันใหม่ก็ สามารถดูและเข้าใจได้ครูพาทำประมาณสามข้อนักเรียนก็สามารถทำเองได้เลยนะครับ อ่ะครูขอบอกคนเข้าใหม่เนาะสัปดาห์นี้เราจะเรียนห้าหน่วยเลยห้าหน่วยแปลว่าห้าแบบฝึกเพราะว่ามันเบา ถ้าใครดูเฮ้ย นักเรียนลองดู หนึ่งจุดหนึ่งสาม ให้ครูหน่อยมีกี่หน้า หนึ่งจุดหนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งสาม เยี่ยมมากโอ้วลิดนนี่ครูเห็นเขาเปิดหนังสือทันทีมีกี่หน้าครับใครก็ได้ช่วยตอบหน่อย
หนึ่งหน้า
หนึ่งหน้า
มีหนึ่งหน้าค่ะ
เออหนึ่งหน้าโอ้โหโคตรง่ายเลยเขาถามส่วนกลับ ส่วนกลับหมายความว่าอะไรถ้าเศษหนึ่งส่วนสองส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองก็จะเป็นเศษสองส่วนหนึ่ง เอาข้างบนมาไว้ข้างล่างเอาข้างล่างมาไว้ข้างบน <laughs> ง่ายไหมครับแบบนี้แทบทุกข้อเลยนะครับเออง่ายง่ายนะครับ เออแล้ว ครูจะสอนในคลิปวิดีโอพร้อม กับแนะนำการสอนด้วยว่า ว่ามันเป็นยังไงง่ายมากนะครับ บางคนถ้า ถ้าใครเข้าถึงแท็บเล็ตได้ที่คุณครูชื่ออะไรนะคุณครูประจำชั้นสอนเนาะคุณครูประจำชั้นส่งให้ทำล่วงหน้าก็ไม่ผิดนะครับ จะได้ลอยตัวแต่ถ้าใครไม่มั่นใจครูครับผมไม่มั่นใจเลยอะครูเออก็ ยังไม่ต้องทำอ่ะเดี๋ยวครูขอแนะนำแท็บเล็ตของครูหน่อยเนาะแป๊บนึงนะครับอ่ะ คราวนี้ อ่ะคุณครูถามนักเรียนหน่อย นักเรียนเห็นหน้าจอของครูไหมครับหน้าจอในคอมพิวเตอร์ของครูแบบนี้เห็นไหมเห็นเหมือนกันปะ เหมือนกัน
เห็นค่ะ
ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแท็บเล็ตของครูเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าบางคนเกิดมายังไม่เคยเข้าเลยเน้นแต่ไลน์แต่ว่าไม่ว่านะเพราะว่าบางคนเขา
เห็นค่ะ
เข้าถึงไม่ไม่พร้อมเนาะครูขอยกตัวอย่างสมมติครูเข้าไปในห้องทับห้าเนาะอ่ะดูดีๆนะ อ่ะนักเรียนครับมันจะมี แนะนำการสอนรายวันสัปดาห์ที่สี่เนาะตรงนี้เนาะ สมมติวันนี้วันที่สิบเก้าเราก็เข้าไปดูไอ้นี่ก่อน เศษส่วนและการหารเศษส่วน นะครับแล้วเราก็เข้ามาดูใน ที่ครูสอน นะครับ เราก็เข้ามาดูในที่ครูสอน พอเข้ามาดูเสร็จ อ้าวโอ้ยขอโทษทีนะครับคุณครูใส่ผิด ครับก็ เอ่อ ก็สามารถทำได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเข้ามาเช็คชื่อด้วยก็จะดีมากนะครับ ตามคอลัมน์ที่ใช้หลักๆแต่ใครเข้ามาในนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะใครเข้ามาในนี้ไม่ได้คุณไม่ว่านะครับใครเข้ามาในนี้ไม่ได้ให้ใช้วิธีฟังดีๆนะใครเข้ามาในนี้ไม่ได้ให้ใช้วิธี ดูในไลน์นะครับในไลน์นะครับคุณเน้นนะในไลน์ห้อง รวมก็คือคณิตศาสตร์ห้องคณิตศาสตร์ป ห้าทับห้าถึงป ห้าทับเอ็ดนะครับ ใครไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครเข้ามาก็มาทำก่อนก็ได้นะครับในนี้ครบสามคอลัมน์แรกสามแถวตั้งดูผมพูดว่าแถวตั้งนะครับเดี๋ยวคอลัมน์เดี๋ยวงง สามแถวตั้งแรกจะเป็นเนื้อหาของสัปดาห์นี้นะครับผม นะอ่ะเดี๋ยวครูขอกลับมาก่อนนะครับ ไอ้กลับอีก อ้าวคุณครูถามนักเรียนหน่อยนะครับคุณครูถามนักเรียนหน่อย ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับตอนนี้ อะไรหรือเปล่า ไม่มีใครตอบเลย อ่าแสดงว่าไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย นะครับ
หนูเพิ่งเข้าไปค่ะ
ขอถามต่อ ครับคุณครูขอถามต่อ
ลงชาลีบอกว่าขี้เกียจค่ะ
อ่ะมีมีอ่ะมีมีใครจะตอบ ใครจะตอบมีไหม
นี่
โอ้ครับผมทำเสร็จหมดแล้ว
โอ้ผมทำเสร็จหมดแล้วโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ผมก็ทำเสร็จหมดแล้ว
โอ้
อืม
เยี่ยมมากครับ อ้าว คุณครูนะครับ จะ ขอจบการสนทนาเพียงเท่านี้นะครับถ้าไม่มีใคร จะสอบถามหลังจากนี้อ่ะอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะหลังจากนี้คุณครูจะบอกว่าเดี๋ยวประมาณอีกครึ่งชั่วโมงครับคุณครูจะส่งแบบฝึก สอนให้นะครับเริ่มทำได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ อ่า
โอเคครับ
ตอนนี้อ่ะช่วยเปิดไมค์หน่อย ใครก็ได้ช่วยตอบเราจะเรียนกี่หน่วยนะจำได้ไหม ไม่มีใครตอบเงียบกริบเลยวันนี้เราจะเรียนกี่หน่วยเอ่ย จะเรียนทั้งหมด ห้าหน่วยนะห้าวันนะห้าวันนะเพราะว่าเนื้อหามันง่ายนะครับวันนี้เราจะเรียนทั้งหมดห้าวันนะครับคุณครูก็ขอความเพราะ หน่อยเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะแล้วก็ ใครมีคำถามสามารถถามในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือ เอ่อ ถาม เอ่อ ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรสำหรับครูนะครับวันนี้ขอจบ การประชุม แนะนำไลน์เพียงเท่านี้เดี๋ยวครูจะส่งบ้านนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ครับ
ไปแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกได้ครับออกได้เลยครับไม่มีไม่ได้ว่าอะไร
สวัสดีค่ะหนูไปทำงานต่อแล้ว
ครับ เชิญโอ้ดีมาก เดี๋ยวส่งไปให้นะครับแป๊บนึงนะ มีคนเขียนเต็มไป โอเคโอเค เรายี่สิบสี่คน แยกย้ายได้เลยครับ
ครูครับ
ครับ
ตอนไหนครูจะส่ง เหรอครับ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สนใจที่ครูสอนนะ แค่นี้นะ
ครับ